สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของเวอร์แพนสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่นะครับประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนแล้วก็ไคโตซานโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาอยู่ที่หมู่ 7 ครับบ้านหนองป่าหมากตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีแล้วที่สำคัญครับเขาใช้คู่หูมาตั้งแต่ปี 2566 เพื่อบำรุงดูแลรักษาต้นที่มันป่วยที่มันเสื่อมโทรมลงไปหลังจากฉีดพ่นไปแค่ครึ่งเดือนเองก็รู้แล้วว่าสุดยอดจริงๆสำหรับนวัตกรรมใหม่
โอ้ผมชื่อสังเวียนบุญขจรครับชื่อเวียนครับ
พี่เวียนนะครับผมขออนุญาตเรียกพี่เวียนนะครับ
เวียน ครับ
ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเรียนเชิญครับแนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีครับผมปรัชญพลอนันทนบรินทร์นะครับ
พี่ที่ปรึกษาครับทำไมถึงพาผมมายังสวนแห่งนี้ครับ
ของป๋านี่ครับตอนที่ผมมาเจอใหม่ๆเนาะก็ดีต้นนะใบไม่ค่อยสวยครับเป็นใบแห้งก้านก็
เป็นการทูบ
เป็นก้านทูบ
ครับ
แล้วเปลือกต้นของเขาเนี่ยจะแห้งมากเลยครับ
ตอนนั้นน่ะตอนที่มันเกิดปัญหาน่ะก่อนหน้านั้นน่ะเราใช้อะไรมาบ้างครับ
หลายอย่างครับใช้เยอะมากอ่ะไม่รู้อะไรใครว่าดีผมก็ใช้หมดอ่ะ
เยอะจนจำไม่ได้
ใช่ครับ
ใครมาบอกอะไรก็ใช้ไปหมดเลย
ใช่ครับ
จนทำให้ทุเรียนของเราเป็นไงครับต้น
มันก็โทรมมันก็แบบไม่ได้ผลใบก็ร่วงบางใบก็บางได้ดอกก็ไม่ค่อยดีแล้วลูกก็ไม่ค่อยได้น้ำหนักยิ่งปีที่ผ่านมายิ่งไม่ได้น้ำหนักเลย
ก็ถือว่าสิ่งที่เราประสบมาก็คือเราใช้ทุกอย่างใครบอกดีใช้หมดโค้ชของเราเข้ามาบอกว่าไงครับ
ก็บอกว่าให้ลองใช้ดูผมก็ลองใช้ดู
ครับ ตอนนั้นใช้อะไรครับคู่หูมหัศจรรย์
ก็คู่หูพัฒจันใช้เวิร์กแพนใช้ไคโตซานสองอย่างแล้วก็ทางดินก็ใช้พวกปุ๋ยหญิงเกษตรครับใช่
ครับ แล้วตอนนั้นเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับหลังจากเราใช้ไปกี่วันกี่เดือน
มันรู้สึกว่ามันตอบสนองเร็วอะครับเราพ่นไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรือ5 วันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันรู้สึกว่าใบมันสดชื่นแล้วใบมันจะเขียวขึ้น
อาทิตย์เดียวก็เห็นเลย
แล้วก็ตามต้นตามเรื่องก็พ่นลงดินมั่งอะไรมั่งเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วดีขึ้นเยอะเลย
ต้นที่เป็นแผล
ก็มันก็เป็นดีขึ้นมันก็หายแล้วเปลือกก็รัดดี
รัดดีขึ้นนะครับแล้วตอนนั้นพอใช้แล้วเนี่ยใช้เพื่อต้องการอะไรครับ
รัดเร็ว ต้นดอกยังไม่พอต้นแล้วบางต้นก็ไม่ออกเลยแล้วมาใช้ไป2 ครั้งแล้วออกดอกเต็มต้นเลย
ที่เราเห็นเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่คือจากการใช้ประมาณ2 ครั้ง
2 ครั้งครับ
ตอนนี้ถ้าเราเห็นอย่างเนี้ยในฐานะที่ป๋าเวียนเห็นมาเนี่ยแตกต่างกับเมื่อก่อนยังไงไหมครับ
เยอะเลยก่อนนี้ไม่เคยเป็นแบบนี้ไม่เคยออกมาแบบนี้แต่พอเรามาใช้คู่หูมารู้สึกว่าทุกกิ่งออกหมดอ่ะ
เป็นที่แปลกใจมากเลย
ใช่ครับ
มีบางต้นที่คนอื่นเขาออกเขาไม่ออกเนี่ยป๋าทำยังไงครับ
ผมก็ขีดตัวนี้แหละ
อ๋อเหรอฮะซ้ำเข้าไป
ซ้ำเข้าไปอีก
ก็ออกขึ้นมาอีก
มันก็ออกอีก
แล้วเราได้มีความรู้สึกอย่างเนี้ยกับความพิเศษของสูตรใหม่เนี่ยเรามองอย่างนี้แล้วเราคิดว่าเกิดจากการที่เราสะสมมานานแล้วก็มาเจอกับสูตรใหม่ที่มีทรงพลังอย่างเนี้ยเราอยากจะบอกใครไหมครับว่าสิ่งที่เราเจอด้วยตัวของเราเองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหมาะสมแก่การทำการเกษตรโดยเฉพาะผู้ปลูกทุเรียน
ก็จะให้แนะนำว่าให้ลองใช้ดูว่ามันจะเหมือนของผมไหมของใครที่ว่ายังไม่ออกดอกลองดูครับแต่ผมเชื่อหรือใครจะมาดูที่สวนผมก็ได้
ครับ ผมถามนิดนึง เมื่อก่อนตอนที่เราเคยใช้เคมีบำรุงรักษาเยอะๆอะที่ฟังเข้ามามากหลากหลายจนเราจำไม่ได้นะแล้วเราเป็นยังไงครับพอเรามาใช้ตรงนี้ต้นทุนมันต่างกันไหม
ต่างกันทีนี้ว่าต้นทุนรู้สึกว่าถ้าเราใช้ดูคือว่าผลิตภัณฑ์ก็ราคาสูงจริงแต่ส่วนผสมแล้วก็ตอนที่เราใช้อะไรเงี้ยคือมันไม่ต้องหลายอย่างไม่ต้องยุ่งยากอ่ะมีแค่2อย่างถ้าเราใช้ของผลิตภัณฑ์อย่างอื่นนะไม่ต่ำกว่า3หรือ4อย่างไม่บวกก็ยาลาฆ่าแมลงนะ
ครับ
เฉพาะฮอร์โมนอย่างเดียวครับผมก็ใช้แต่2อย่างแล้วก็ยาฆ่าแมลง
อ๋อ
<laughs> ตัวอะไรกินแบบเพี้ยไฟผมก็พ่นเพี้ยไฟหนอนกินผมก็พ่นหนอนผมสงอย่างนั้นแหละ
ก็คือเกษตรกรนะครับก็คือบางครั้งเนี่ยเราใช้เวอร์แพนนะแต่ก่อนมันจะมีพวกน้ำมันพวกเนี่ยบางตัวที่เราใช้ร่วมกับคู่หูเราไม่ได้ครับแต่สูตรพัฒนาใหม่ครับมันจะใช้ร่วมได้หมดเลยอีกอย่างก็คือตัวนี้มันจะเข้มข้นมากครับเราก็จะลดพวกสารพวกเติมส่วนมากเกษตรกรต้องเติมฮะฮอร์โมนสาหร่ายสารใบปุ๋ยเกล็ดพวกเนี้ยแล้วก็เกษตรกรก็จะค่อยๆถอดออกแล้วทีนี้ก็ลดต้นทุนลงและอีกอย่างอ่ะบริษัทก็จะมีโบนัสเงินคืนให้กับเกษตรกรด้วยครับก็จะมีการลดต้นทุนลงไปอีกอย่างป๋าเนี่ยใช้ดีนะฮะที่แรกก็ไม่แนะนำใครอะป๋าว่าให้ใช้ให้แบบเห็นผลลัพธ์ก่อนคือตอนนี้ก็คือมาเองเลยครับมาดูเองเลย
ครับ ครับ มาดูเองนะครับ
ครับเป็นที่ปรึกษาแล้วป๋าก็ได้โบนัสตรงนั้นได้ก็ลดต้นทุนลงมาอีกครับ